นี่ครับ ไอ้รถถังเขื่อนศรี ตัวแรก นะครับปีหกหกมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดี นานานักบาททุกท่านนะครับผมก็ พบกันเช่นเคยครับ จ่าสาพาตะลุยนะครับผม ก็ สำหรับทริปนี้นะครับนะนะ พาท่านผู้ชมมา ซ้ำหมายเดิมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้ไปปลาสวายไปตัวหนึ่งนะครับ โดนไปห้าทีนะครับได้ตัวเดียวนะครับทริปที่แล้วนะครับผม ก็ทริปนี้ มาซ้ำหมายเดิมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเจอรถถังหรือเปล่าหรือว่าจะเจอสวายนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ในสภาพที่อากาศปิดนะครับ มาทริปนี้ก็ พายุเข้านะครับ ฟ้าครึ้มฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ก็มีลม แรงนิดนึงนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่าทริปนี้เราจะเจอ ตามหา ไอ้รถถังเขื่อนศรีเจอหรือเปล่านะครับสำหรับทริปที่แล้วไม่เจอนะครับทริปที่แล้วไม่เจอ <laughs> ได้สวายตัวเดียวนะครับ กินไปห้าทีแต่ไอ้ที่หลุดที่เบ็ดง้าง เราก็ไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะครับ แต่ตัวแรกอ่ะคิดว่าเป็นปลาสวายเอ้ยเป็นปลายี่สกนะครับน่าจะเป็นปลายี่สกเพราะดึงคันลงทีเดียวนะครับเบ็ดง้างไปนะครับนอกนั้นอาจจะเป็นสวายนะครับ แต่ที่หลุดไปก็เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามา ลุ้นมาเชียร์กันนะครับผมว่า ภารกิจตามหาไอ้รถถังเขื่อนศรี จะเจอหรือเปล่านะครับโอเคครับไปตามลุ้นกันครับผมอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดูเมฆหมอกนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็น วันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนนะครับผม สภาพอากาศเขื่อนศรีนะครับ ฝนจะตกนะครับผม เมฆ หมอกเยอะ ลมก็แรงนะครับ ลมก็แรง เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์กันว่า ลงไปแล้วทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับมาเจ็ดคันนะครับ ลงไป เบ็ดใหญ่ล้วนๆนะครับสายปลานิลไม่ได้เอามานะครับผม ก็มีนักกล้องนะครับนักกล้อง จากนครปฐมนะครับ นักกล้อง Thailand Fishing นะครับ มาแจมด้วยนะครับผมตกอยู่ทางขวามือนะครับ ก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับปลาสวายไซส์สี่ห้าโลนะครับผม โอเคครับ ไปลุ้นไปเชียร์กันเลยครับ นั่งดมกาแฟกันในรถนะครับ <laughs> สำหรับทริปนี้ ตกเบ็ดไม่ได้ครับต้องหลบลมหลบฝนใน รถนะครับนอนก็คงจะนอนที่นี่นะครับสำหรับคืนนี้นะครับผม วันนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้ายังตีเบ็ดไม่ได้เลยนะครับ ฝนมาตอนเช้าพอดีทั้งลมทั้งฝนนะครับผม เราก็จะมานั่งกินกาแฟบนรถนะครับหลบฝนนะครับผม เดี๋ยวรอลมเงียบฝนหยุดเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปตีเบ็ดนะครับผมโอเคครับไปลุ้นกัน ครับนะนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับสำหรับตกปลายี่สกนะครับผม ปลายี่สกมันจะกินโฟมลอยนะครับนะนะ วิธีการ test นะครับก็วิธีการเกี่ยวก่อนก่อนตัวอื่นวิธีการเกี่ยวแล้วแต่นะถ้าถ้า เม็ดโฟมแข็งนะครับ ก็ให้เกี่ยวมินมินนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยวตรงกลางนะครับแต่ถ้าเม็ดโฟมนิ่มกรอบ เกี่ยวตรงกลางได้นะครับ วิธีการ test เดี๋ยวตามมากล้องตามมาวิธีการ test นะครับก็นานาก็มีน้ำมาแล้วก็เกี่ยวเสร็จนะครับเกี่ยวในลักษณะนี้นะครับ เกี่ยวเสร็จก็เดี๋ยวมา test น้ำดูว่ามันลอยหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ก็โอเคนะครับ ให้ลอยอย่างนี้นะครับ ถ้าแบบ แค่ยกตัวขึ้นมาก็โอกาสได้ตัวก็น้อยนะครับสำหรับปลายี่สกนะครับผม มันจะแตกต่างกับการตกปลานิลนะครับ ตกปลานิลเนี่ยส่วนมากจะเป็นโฟมจมนะครับหรือยกตัวเบ็ดขึ้นมานิดเดียวแค่นี้ ประมาณนี้นะครับหรือจมเลยอย่างเงี้ยจมอันนี้อันนี้พื้นดินนะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ย โฟมก็อยู่กองกองอยู่บนลำนะครับ แต่ถ้าเป็นยี่สกนะครับ เป็นปลาใหญ่ปลายี่สกอ่ะอันนี้สมมติว่าเหยื่อหรือตะกร้อพื้นดิน โฟมจะต้องยกอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยก็ให้ยกประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า สุดเลยก็ได้นะครับ พอ ปลายี่สกเข้ามานะครับก็จะมาพ่นเหยื่อ พ่นเหยื่อ โฟมก็จะไหวไหวนะครับโฟมก็จะไหวอยู่ประมาณเนี้ย เขาก็นึกว่าเป็นอาหารเขาก็ดูดเข้าปากก็ติดเบ็ดนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับนานามือใหม่นะครับ ถ้านานาที่ ชำนาญแล้วก็ คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าตกยังไงนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ปั้นเหยื่อก็ปั้นไปเลยนะครับไม่ต้อง นั่นมาก สำหรับผมก็ จะใช้เหยื่อเหนียวเลยครับก็ตีไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ จะแช่เลยนะครับ กดให้แน่นนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ครับเทคนิคก็คือ ผมจะเจาะรูก่อนแล้วก็เอา ตะขอเบ็ดกับที่เกี่ยวเม็ดโฟมใส่แล้วก็หยิบลำมาปิดนะครับปิดไว้ ไม่ต้องกดแน่นนะครับตรงที่ปิด เพื่อที่เวลา เราส่งเหยื่อลงไปเนี่ย ลงอยู่ในน้ำแล้วไอ้ตรงนี้มันจะละลายก่อนนะครับที่เราไม่ได้กดนะครับจะละลายโฟมจะหลุดออกมาก่อน โอเคครับ
ชะโด ฟับนี่
อยู่อยู่อยู่
ยูยู
โดครับจะโด
ชะโดชะโด เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาไหมมาไหม
มีชะโดด้วย
อุ้ยตัวเล็ก <laughs> ชะโดเล็ก
อ๋อเหรอ กินลูกปลา
ปลา
ฮะรักขึ้นเลยเหรอ โอเคไซส์นี้ก็โอเค ช่อนหรือเปล่าโอ้ชะโด
โด
โอ้เต็มคำเลย น่ะปลายังอยู่เลย
โอ้ยบ้วนด้วย
ปลายังไม่ตายดีเลยนะ
เห็นฟองฟัด นี่ครับ
<laughs>
จะดู ใช้ลูกปลาใช้ลูกปลานิลเกี่ยวนะครับนะนะ ใช้ไม่ใหญ่ครับ ใช้เล็ก น่าประมาณ โลนึงนะโลนึงได้อยู่เกือบเกือบโลนะครับประมาณนี้
ค่ะ
นี่ครับเข้าเต็มขอบปากเลย
ดูดูเขาคายเหยื่อไว้ตรงนู้น
นี่เหยื่อนี่
นี่ค่ะ
นี่ครับเหยื่อ
คายลูกเหยื่อไว้
<laughs> เหยื่อ คายออกมาโอเคครับ
ไม่แน่ใจค่ะนะกล้องไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย
ไม่รู้ปลาแล้ว สบายเปล่าไม่รู้ น่าจะยี่สก
น่าจะยี่สกนะกล้อง
เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วครับตัวแรก
พี่จ่าโดนแล้วค่ะ เอา
ลุ้นกันว่าปลาอะไร
ลองพลังกันซะหน่อย
ก็ว่าเดี๋ยว
พี่จ่าได้งัดแล้ว
ไม่ขึ้นน้ำใช่ไหม อุ้ยทำไมมันหนีบอย่างนั้นอ่ะ ไปนั่นเลยนะเนี่ย
ข้ามไปมั้ง ข้ามมันนี้ไปยัง
อุ้ยระวังลื่น เอ๊ะระวังลื่นหิน
ไม่ข้ามทัน
ไปข้ามสิ
รอดใต้ครับ อ่าไม่ข้ามไม่ข้าม
ออกมาแล้ว
อ่ะเริ่มมาแล้ว
ปลาอะไร
ปลาอะไรดูหน้าหน่อยดิ
น่าจะสบาย
วิ่งไปหากระชัง
นะ
ยี่สกยี่สก
ตกใช่ไหมเออตก
ยี่สกยี่สก
ตก อันนั้นรักเข้ามาเลย
แรงแท้
ตัวขึ้นน้ำเปล่า
น่าจะใช่ โอ้ไม่ยอมเข้ามา
ระวังมันผ่าน
เอาไปดีฮะ ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังนะกล้องวิ่งวิ่งวิ่งย้อน
ตัวมัน
เข้าไหมไม่ง่ายอ่ะไซส์เนี้ยเหรอชาติ
เอาเลย <laughs> เลยเลยเลย
ไซส์นี้
<laughs>
เรื่อยๆให้น่วมเลย
ไม่ยอมขึ้นเลย
ไปแว้นว่ะวิ่งดีจังเลย
ลากเข้าตะลิ่งเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลากเข้ามาผม เอาสอนหน่อย
เข้าเลย
เอา
เข้าเข้าไปเลยนะกล้อง
ตัวด้วยนะ ได้ไหม
เอาเลย
ลากเข้ามาลากเข้ามา นี่นี่นี่สปริงนี้
<laughs>
อ่ะอันนี้
แรงเยอะเว้ย
อ่ะอันนี้ โอ้ย อ่ะ อุ้ยเอา
เอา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 อึ๊บเอ้ย
ตักหัว
โอ้ยสายใหญ่อยู่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
สายอยู่ มันปุ๊กอ่ะ
โอ้
อ้วนดี
ห้าหกโลได้อยู่ห้าโล
อืม
ห้าโลได้
ผมว่ามีเจ็ด
นะ
โอ้ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ยนะ
ใหญ่อยู่
มีเจ็ดมีเจ็ด
นี่ ตัวแรก
โอ้
ฮะอ่า
ตัวแรกของปี
ใช้ได้
ยี่สก
หกหก
ใช้ได้
สายพันธุ์เรา
<laughs>
สายพันธุ์เราแต่น้าจ่าโอ้โหไอ้ครีม
แรกนะครับ
เออ
แดงดีจัง
ไข่เต็มท้องเลย
อ่า
น่าจะมาแล้วล่ะ
ค่ะ
โอ้มีเจ็ดแปดอยู่เจ็ดอยู่
ห้าโลนะ
มีเจ็ดครับมีเจ็ดเนี่ยว่าจะ
มีมีเจ็ดใช่ไหมนะกล้องเออ
อ่าว่าจะเต่งช่างอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดเลย
ค่ะ
เบ็ดออกก่อนเลย
ตัวอ้วนตุ๊บเลย
ใช่
ไข่
คิดว่าตัวเล็กไม่เล็กนะเนี่ยโอ้โหร่อนไปร่อนมา
นี่ครับ โอ
เดี๋ยว้เอาเบ็ดออกก่อนเลย
อ่าโอเคน่า
อืม
จะประมาณห้าโล
ค่ะ
เจ็ด
นักนักกล้องช่วยตักให้ค่ะเออ
ยังไงก็มีเจ็ด ครับมีเจ็ด
มีเจ็ดใช่ไหมคะนักกล้องเออ
ผมว่าน่าจะไม่เกินห้าโลห้าโลกว่านะครับ
มีเจ็ด
ค่ะ
ผมแต่หนักมาก
อ่า
เจ็ดมีเจ็ด
ตัวแรกครับ ตัวแรกของปีหกหกมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
ไซส์ไม่ใหญ่ก็โอเคครับผม ตัวแรกตามหาเจอแล้วครับไอ้รถถัง ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผม เอ้ยถือว่าโอเคละ
ต้องชั่งดูเจ็ดแปด
อ่า อ่ะ
มี
ไปไปลุ้นตัวที่สองกันครับผม
ไข่เต็มท้อง
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ
อ่ะถ่ายกับกล้องไหม
อ่ะถ่ายกันนักกล้องบ้างเออขอนักกล้องหน่อย เดี๋ยวนะคะหนึ่งสอง โอเคเอาอีกอีกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ตัวแรก
สายสายพันธุ์เดียวกันไง
สวยๆเออ โอเคหนึ่งสองอ้าว
ตัวแรกตัวแรกเต็มปากเต็มคำ
พันธุ์เดียวกันสายพันธุ์เดียวกัน อืม ผมว่าแล้วมันต้องกินขึ้นขนาดนี้
ตัวที่มันขึ้นนี่แหละ
เออ
สองหนุ่ม <laughs> โอ้ หาลูกเหยื่อกันเหรอคะ
สวัสดีตอนเช้าครับนะนะ ตอนเช้าวันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่นะ ที่สิบเนาะเอ้ยสิบเอ็ดเนาะ วันที่สิบเอ็ดครับนะนะ มาสรุปผลประกอบการสำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมก็ ตัวเดียวนะครับ ยี่สกไซส์แว้นๆนะครับไซส์ประมาณห้าโลครับนะนะตัวเดียวแค่นั้นแหละครับ เย็นมาบ่ายมาก็เงียบนะครับ ก็ปลาก็ อาจจะอยู่ที่สภาพอากาศนะครับ บ่ายๆมาก็ลมแรง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอย่างเช่นเช้านี้ก็เหมือนกันนะครับเช่นเคย ก็ เมฆมา หนาเลยนะครับ <laughs> อาจจะตกก็ได้นะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตอนเช้า เดี๋ยวมาปั้นเหยื่อก่อน ยังไม่ได้ตีเหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นกันว่า เมื่อวานกินสิบโมงนะครับเมื่อวาน ยี่สกกินสิบโมง เดี๋ยววันนี้ ว่าจะมีตัวเข้ามาฉวยเหยื่อหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ จะเป็นสวายหรือว่าเป็นยี่สกนะครับ ตีลูกเหยื่อไว้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลาขยงนะครับผม ตีลูกเหยื่อ ล่อปลา ชะโดนะครับ เมื่อปลามันกินก็ตีหลายๆทางนะครับผม ก็เดี๋ยวเช้านี้ ไปลุ้นไปเชียร์กันว่า จะมียี่สก ไซส์บิ๊กๆเข้ามาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับไปลุ้นกันครับ
เร็วชะโด ชะโดชะโดค่ะ
ติดเบรกนั้นเลยเหรอ อันนี้ปรากฏใช่ไหมฮะ
ปลาขยงค่ะอันนี้ลูกเหยื่อปลาขยง อึ๊บ
นี่แน่
นี่
โอ้โห หลุดไปเลยเหรอ
ยังมั้ง
ไอ้ละมั้งพลาดไปเฉย
เหรอ <laughs> รอกินลูกเหยื่อ
นั่นไงของฟอดเลยนะ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอก
ไม่กลืน
เอ๊ะ เอ้า
กัดหัวขาดไปแล้ว
หัวขาดไปแล้ว
โอ้เสียดาย นึกว่ามันกลืนแล้วเห็นวิ่งเห็นสายวิ่งอะไรวัด
เออ
กัดหัวไม่กัดหาง นี่ครับ เดี๋ยวลองตีลงใหม่ <laughs> เผื่อกลับไปกิน ครับผม <laughs> สำหรับทริปนี้ครับนะนะ ตามหาเจอแล้วครับไอ้รถถังแต่ไซส์มินินะครับไซส์มินิ เจอแล้วครับตัวแรกของปีหกหกนะครับผมนี่ครับ น่าจะไซส์ประมาณห้าโลนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับก็พอได้ตึงๆมือนะครับผม ตัวเดียว ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับมา เมื่อวานนี้ครับกินตอนสิบโมงนะครับสิบโมงเช้าเมื่อวานนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ดนะครับเงียบ ทั้งวันเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะกลับแล้วครับ ก็ ปลายังไม่ค่อยเข้านะครับก็ต้องมีตัวมา เรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าก็มีตัวขึ้นน้ำอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับนั่นนะ ก็ ก็พอ พอได้ลุ้นนะครับพอได้ลุ้นนะครับสำหรับทริปนี้ ก็ น้ำยังลงเรื่อยๆนะครับน้ำยังลงเร็วนะครับทำให้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับผม ก็ ก็ได้มาลุ้นกันนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็คง ตามหา ไอ้รถถังไซส์มินิเจอนะครับตัวแรกของปีหกหกนะครับผมก็ทริปหน้าผมจะ ไปตะลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ อ่า สำหรับทริปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่โอ้ยดิ้นจัง <laughs> ดิ้นมาก
Spend a day looking blank
ถ่ายทับนิ่งกันเนี่ย
out the window, all looks gray
อะไร
in my tent. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk
ถ่ายวีโอให้หน่อยสักเดี๋ยวพี่อ่ะ
all around,
ถ่ายเห็นตัวปลาใกล้ๆแบบพี่จะ เอาแบบนี้นะ
and my sorrow
ถ่ายวีโอ
can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
นี่ครับ ไอ้รถ ถังเขื่อนศรี ตัวแรก นะครับปีหกหก
Each time I try to get past it,
มาแล้วครับ เห็นไหมโอเคครับ
in the end I think of you.
รถถัง
Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And time is gonna live. I